เราจะมาแกะกล่อง กล้วยด่างที่สั่งจาก ลาซาด้า สวัสดีครับวันนี้พบกับมาร์คนะครับผมจากช่องมีมาร์คนะครับผมพอดีว่า เมื่อ 4-5 วันที่แล้วมาร์คได้เข้าไปใน ลาซาด้า แล้วไปกดสั่งเจ้านี่มา มันคือ กล้วยด่างลายพรางนะครับผม เราจะมาแกะกล่องกันดูแกะไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่า กล้วยด่างลายพรางที่มาร์คสั่งเนี่ย หน้าตามันจะเป็นยังไงและมันจะใช่กล้วยด่างหรือเปล่านะครับผม ก็ ดูลักษณะภายนอกก่อน ลักษณะภายนอกก็คือเขาก็จะเขียนมาว่า ให้วางแนวตั้งคือวางแนวนี้เลย ลักษณะภายนอกโอเคนี่มีการล็อกต้นมาให้เรียบร้อยมีเชือกนะครับเชือกเจาะ แล้วขอบข้างก็จะมีการเจาะระบายนี่สองข้างเลย นะครับผมน้ำหนักถือว่าเบามาก คือมือเดียวได้เลยครับนี่ ในวันที่กดสั่งมาร์คดูว่าข้างในเนี่ย ยังไม่มั่นใจว่าจะใช่กล้วยด่างหรือเปล่าแต่ ในตัวสินค้าคือเขาบอกว่าเขาขายเป็นแบบหน่อ ก็จะมีทั้งแบบหน่อและแบบต้นมาร์คก็สั่งแบบต้น แบบหน่อมา ในราคารวมส่งแล้วคือ199 บาทนะครับทุกคนอันนี้ส่งมาจาก จังหวัดพัทลุง อำเภอป่าบอนครับพัทลุง ใช้เวลาในการส่งมาก็ประมาณวันนี้เข้าวันที่5ก็ คือมากดสั่งปุ๊บแล้วทางระบบแจ้งเตือนว่าทำการแพ็คแล้วผ่านมาเข้าวันนี้วันที่5น้องอยู่ในกล่องคือ5วัน โอเคมาเรามาเริ่มแกะกันเลยครับผม เราจะมาเริ่มแกะไปพร้อมๆกันนะฮะก็ และก็มาลุ้นกันด้วยว่าข้างในจะใช่ต้นไม้หรือเปล่า และหน่อที่มาร์คสั่งหน้าตามันจะเป็นไงโอเคเดี๋ยวมาร์คจะขยับกล้องมาใกล้ๆนะครับผม โอเคครับมาร์คขออนุญาต ส่องไปที่ตัวสินค้าเลยละกันนะครับผม นี่ครับ ทุกคนเป็นพยานนะว่ายังไม่มีการแกะ แต่อย่างใด นี่ครับอันนี้เป็นรอยที่เขาน่าจะมัดต้นติดกับ ขอบ ส่งโดยเคอรี่ครับนี่ ส่งโดยเคอรี่ มาเรามาเริ่มกัน เขาบอกว่าให้วางแนวตั้งคือวางแนวนี้ เราก็จะแกะฝั่งนี้เลยแล้วกัน มาครับผม ลุ้นไปด้วยกัน ราคามันไม่แรงเท่าไหร่นะครับไอ้กล้วยด่าง ลายพรางครับ แกะไงหรือว่าต้องแกะข้างหน้าด้วย อ่ะแกะข้างหน้าด้วยแล้วกัน นี่นะครับเราจะตั้งไว้ตลอดเลย เราจะไม่ตัดต่อเดี๋ยวเอาป้ายนี่ออกก่อน นี่ครับป้ายออก ผ่าไปเลย แล้วก็ ดึงตรงนี้นิดนึง โอเคคราวนี้เราก็จะมาเปิดข้างหน้า ทุกคนลุ้นพร้อมกันครับ1 2 3โอเคมีต้นไม้ หรือเปล่า นี่ครับลักษณะเป็นแบบนี้ ทุกคนเห็นนะครับ นี่ครับที่เขามัดเชือกไว้ข้างหลัง เรามาแกะกันครับ ในแพ็กเกจมันคือ2ต้นนะครับมันคือ2ต้น2หน่อนั่นแหละ แต่อันนี้ ถ้ามันเป็นต้นกล้วยจริงๆแสดงว่าสูงมากเห็นไหมครับ อยู่ที่ราวๆประมาณฟุตนึงได้โอเคตรงนี้มีความเป็นดิน หรือเปล่ามันจะนุ่มๆหน่อย หรือว่านุ่มกระดาษวะ มาโอเค นี่โอเคมีถุงดำฮะมีถุงดำ เห็นไหม มีถุงดำโอเค มาเรามาเริ่มแกะกันครับ แกะให้เบาที่สุด นี่นะครับทุกคนลุ้นไปพร้อมๆกัน มีเป็นต้นไม้ครับโอเคต้นไม้อะถูกชัวร์ แต่มันเป็นต้นอะไรมาลุ้นกันครับ ต้นข่าต้นตะไคร้ป่ะ อ๋อโอเคเราได้ต้นกล้วยครับผม เราได้ต้นกล้วยนะฮะ ถูกต้องตามที่สั่ง มีดินพร้อม โอเคครับผมก็มีปลายช้ำเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรครับแล้วก็อีกต้นหนึ่งมีใบกำลังแตกออกมา เขาน่าจะตัดแล้วมันงอกในถุงนี้แหละครับ ลักษณะรากเป็นยังไงบ้าง ในนี้ไม่มีของแถมอะไร ลักษณะรากโอเคครับอันนี้รากสวยอันนี้รากขาวเลย น่าจะเป็นการขุดมาครับรอยกระเสียม มันเป็นรอยกระเสียม อันนี้ก็โอเคยังสดครับ สดมาก นี่คือกล้วยด่าง ลายพราง จะพรางหรือไม่พราง อันนี้ต้องรอดูคลิปหน้าครับ ไม่ใช่คลิปหน้าหรอก คลิปต่อๆไปแล้วกัน โอเค ถือว่าเราไม่ถูกหลอก เราได้ของอย่างที่เราสั่ง แน่นอนครับ เป็นกล้วยด่าง เป็นกล้วยนั่นแหละ เอาขอเป็นกล้วยก่อน เป็นต้นกล้วย ด่างไม่ด่างอีกเรื่องนึง ค่อยว่ากัน ให้ดูลักษณะต้นก่อน ต้นเล็ก ดูต้นเล็กก่อน ต้นเล็ก นี่ครับลักษณะของต้นเล็ก ก็จะมีกาบที่ออกแห้งๆนิดหน่อย แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นที่เขาตัด อันนี้เป็นต้น โอเค ต้นยังสดครับ นี่ยังแข็งอยู่ ยังแข็งอยู่ และลักษณะราก รากนี้เป็นรากใหม่ครับ รากใหม่ออกไปเป็นฝอยๆ น่าจะอยู่ในถุงหลายวันแล้วเขาเกิดราก โอเค ต้นเล็กผ่านไป มาดูต้นใหญ่ ต้นใหญ่นี่ถือว่าเขียวเลยครับ นี่ ไม่อ่อนนะครับ ต้นแข็งๆ และก็จะมี น่าจะช้ำแล้วก็ยุบ อันนี้ไม่เป็นไร ค่อยว่ากัน ลักษณะรากมีรากขาวด้วย โอเค โอเค ถือว่าผ่านครับในการสั่งครั้งนี้ 199 บาทรวมส่ง ตัวสินค้าเองมันอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ 160 บาทมั้ง แล้วค่าส่ง แล้วใช้คูปองในการส่งด้วย มันก็เลยเหลือแค่นี้ โอเคครับ เดี๋ยวมาร์คจะเอาไปลงปลูก เดี๋ยวลงปลูก เดี๋ยวจะถ่ายคลิปอีก ก็ใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มาร์คด้วยแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ต้องรีบอีกแล้วฝนตก <laughs> โอเคครับ คลิปนี้มาร์คขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ